นี่นะเหรอ ลูกคุณหนูของบ้านนี้ ที่จะต้องมาปิ้ง ปิ้ง ย่างหมู ปิ้งหมู ปิ้งไก่
ว้ายไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ตายแล้วแล้วอ้างตัวเป็นลูกคุณหนูว่าเธอมาแบบว่าปิ้งหมูปิ้งไก่แบบนี้ได้ไง
เธอไม่ต้องมาทำตาละห้อย
ฉันไม่บอกก็ไม่เชื่อนะว่าเธอเป็นเจ้าของกิจการปิ้งปิ้ง by หญิงแย้อะ
อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะที่ไก่สมุนไพรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสันคอค่ะพรีเมียมนุ่มมาก มันน้อย
จะมาวางยาฉันเหรอเธอเอาขึ้นจากเตาเหรอฉันจะให้พวกฉันชิมอ่ะ
ฉันยังไม่อยากให้เธอพูดขายของเธอพูดทำไม
ฉันขอโทษ ฉันเข้าใจว่าฉันต้องขายแล้ว ฉันขายอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ แต่ว่าฉันไม่เข้าใจเลยทำไมหมูปิ้งของเธอถึงอร่อยกว่าของคนอื่น เธอว่ายังไง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าฉันชิมแล้ว โอ้โห โคตรอร่อย
ฉันไม่พอใจในการที่เธอทำหมูปิ้งอร่อย แล้วก็ไก่ปิ้งอร่อย เธอบอกสูตรฉันมาสิ
บอกเลยว่าสูตรรูเตี๋ยวเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ
เธอไม่ต้องบอกสูตรกันได้ แต่เธอบอกมาเลยว่าพวกฉันต้องไปกินที่ไหน
ต้องไปกินที่สั่งออนไลน์เลยค่ะ พิมพ์คำว่าปิ้งปิ้ง by หญิงแย้
แต่ฉันไม่พอใจฉันจะไปฟ้องศาลโลก เสื้อตัวนี้จะต้องได้กลิ่นของหมูปิ้ง
ใช่
ไก่ปิ้ง เสื้อตัวนี้จะต้องแบบไม่มีใครคบ
และ hairpiece ของเธอที่จะโดนกลิ่นหมูปิ้งนี้อีก
ผมจริงค่ะ ผมแท้ทั้งหมด
แล้วเธอดูสิคะกิ๊บของเธอก็จะโดนกลิ่นหมูปิ้ง แล้วขนตาเธอก็จะโดนหมูปิ้ง
ฉันไม่เชื่อหรอก เพราะว่าปิ้งปิ้ง by หญิงแย้ ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใคร
นอกจากพวกฉัน
โอ๊ยจะบ้าตาย
เจ้าของสโลแกนมา
เจ้าของสโลแกนมาแล้วค่ะ
ว่า
อยู่ในมือค่ะ
สโลแกนของเธอว่ายังไงคะอาจารย์ชัญญา
ชาติ
อร่อยมากค่ะ แบบไม่เคยโกหก
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เพราะไพ่ชัญญา
พอไพ่ชัญญา
ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ
และหมูปิ้งของหญิงแย้หมู
อร่อยมากค่ะ
แบบไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใคร
อะไรอะเนี่ย
พูดให้มันตรงเลยแค่นี้นะ ปิ้ง
ครับ โอ้